ด่วนเด้อพี่น้องเกิดดราม่าอีกแล้วนะคะ เกิดดราม่าบ้านฮักและกะแม่ฮักน้องคอปเตอร์เนาะพี่น้องเนาะล่าสุดแม่ฮักขอยุติบทบาทวาซานพี่น้องเออแยกให้ออกกันเด้อพี่น้องแม่ฮักก็ต่างหากบ้านฮักก็ต่างหากเด้อบ้านฮักก็คือกลุ่มบ้านฮักที่เขารวมตัวกันส่วนแม่ฮักก็คือเป็นคนคนไปมันจะมีแม่ฮักที่ช่องตอตออยู่นะพี่น้องแม่ฮักที่ว่าด่าแรงๆนะที่ช่องตอตอนั่นนะล่าสุดแม่ฮักก็คือให้พวงมาลัยน้องคอปเตอร์เด้อพี่น้องพันกว่าบาทนี่แหละนะแต่ว่าทางบ้านฮักนี่ก็คือจะเก็บรวบรวมกันหมดทุกอย่างนะในส่วนของมาลัยรายได้ของน้องคอปเตอร์เพื่อที่จะเก็บไว้ให้น้องคอปเตอร์ในอนาคตพี่น้องแล้วทีนี้ทางแม่ฮักนะแม่ฮักทางช่องตอตอนั่นนะก็เออก็สงสัยนะสงสัยแล้วก็อาจจะไม่พอใจนะคาดว่าเออน้องคอปเตอร์นี่ก็คือเหมือนได้ได้พวงมาลัยเยอะทำไมคุณย่านี่คือยังลำบากอยู่ไม่แบ่งให้คุณย่าใช้บ้างล่ะเพราะว่าใดๆคุณย่าก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็กๆนะเออก็ประมาณนี้พี่น้องมันก็มีแม่ฮักบางคนที่เขาสงสารคุณย่าหนนะเขาว่าคุณย่าน่ะนะอันไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ว่าซานอยากให้แบ่งให้คุณย่าใช้บ้างใช้ด้วยเพราะว่า คุณย่าก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กค่ะนะพี่น้อง แล้วน้องคอปเตอร์นี่ก็คือได้ลงรูปกับคุณย่าเด้อพี่น้องไปกินหมูกระทะกับคุณย่านะคะคอปเตอร์ก็คงจะคิดถึงคุณย่ามากเพราะว่าคุณย่าเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเด้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นเรื่องเงินนี่ มีหลายอย่างนะที่พ่อคอปเตอร์ก็ออกมาฟาดเหมือนกันเรื่องที่ว่าเออเงินทิปหน้าเวทีน้องคอปเตอร์หายใครเป็นคนจัดแจงอะไรอย่างนี้นั่นนะพี่น้องเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องภายในสำหรับข้าเจ้าเนาะบางที่เฮาก็บ่รู้เนาะจ้ะเออข้าเจ้าบ่ได้มาแจกแจงให้ฟังจ้ะเฮาก็ได้แต่ฟังตาม ที่เขาดราม่ากันนี่แหละพี่น้องเฮาก็ได้แต่ติดตามเรื่องที่เขาดราม่ากันนี่แหละเนาะจ้ะ ค่ะหลังจากที่คอปเตอร์น่ะโพสต์รูปกับคุณย่าลงไปที่ หน้าเพจของตัวเองแล้วนะ เอ เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานาเลยนะบอกว่าอย่าทิ้งย่าเด้อแบ่งตังค์ให้ย่าใช้บ้างนะอะไรอย่างนี้น่ะนะบางท่านก็บอกว่าน้องไม่สามารถจัดการเองได้ค่ะเออก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องก็สงสารคุณย่าเด้อแกอายุมากแล้วค่ะทุกคนแกก็ต้องกินต้องใช้เด้อ โอเคก็ประมาณนี้แหละเด้อทุกคนเดี๋ยวจะไปสืบไปตามเผือกมาให้ฟังอีกเด้อพี่น้องสำหรับวันนี้ฝากเพจ MADAM เจี๊ยบ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะมีอะไรให้ปรับปรุงแก้ไขก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้เด้อพร้อมที่จะอัปเกรดให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ